เอาละท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะมาเล่น map Fisch กันนะครับผมก็เป็นการเล่นตกปลานั่นเอง ก็คือมีปลาตัวใหญ่ๆ และก็ตัวเล็ก แล้วก็ item หลากหลายของการตกปลานั่นเอง โอเค ก่อนจะไปเล่นนั้นก็กดติดตามกดไลค์ให้หน่อยนะครับผม โอเค ก็จะไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค วันนี้ก็มาตกปลากัน รู้สึกว่ามืดแล้ว ตอนนี้ผมมี2คน อีกคนหนึ่งเป็นอาจารย์ เลเวล 25 เขาจะมาสอน
สวัสดีครับ
ว้าว เขาจะมาสอนเบื้องต้น
ดีครับ
<laughs> เสียงแหบมาก
ช่วงนี้ไม่ได้กินกาแฟครับ
โอเค โอ้ โอเค โอเค เดี๋ยวอาจารย์ สอนการตกปลาให้หน่อยครับ
ได้เลย
ขั้นแรกก็คือไปหา quest ตรงนั้น ใช่หรือไม่
ใช่ ใช่ไปรับ quest ก่อน
รับ quest
ผมรับแล้วฮะ
โอเค เขารับแล้ว
นะคะ
yes โปรด
quest แรกก็คือให้เราตกปลากัน
น่3ครั้ง
สามครั้งี
อุ้ย Robux 99ไม่เอา
ไปได้เลย
ไม่มีตังค์ วันนี้ผมจะมาตกปลากันนะครับ
ผมมี 22 ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมชายหาด
กด แรก แล้วก็กดเขย่า
Amazing
นี่ นี่
กด ให้โดนสีเขียว
นี่
Amazing อ้าวโดนริม
ไม่มันต้องโดนน้ำน่ะ
เออ
ต้องลงน้ำน่ะ
อันนี้ลงยังเนี่ย ลงแล้วนี่ เฮ้ย
อ่ะ
แล้วลงแล้วลงแล้ว
ได้ปลาแล้วได้ปลาแล้ว
เช็ค เช็ค
ดูตามแถบนะแถบสี
เช็ค
โอ้ย
ไอ้นี่
เช็ค
เราตกผิด
สี
เอาใหม่ เอาใหม่
สีเทา
เอาใหม่
เช็ค โอ้โถไม่ได้
ยิงเล่นไม่เป็นซะด้วยสิ
ๆกดเขย่าไปเรื่อย
อึบ
ๆนี่มันง่ายสุดๆเลย
อึบ ไหนปลาอยู่ไหน
โอ้ย
เรา
ปลา
แค่ใจเย็นๆเดี๋ยวก็ตก
ปลา อุ้ย ได้ปลาแล้วเหรอ
ได้แล้วจานตกมาบ่อยแล้ว
ตกยังไม่ค่อยเป็นเราได้ quest แล้ว
เอ้ย ไม่ไม่ไม่ ไม่นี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 ่ ได้ปลา ต้องได้ปลา ต้องได้ปลา อึบได้แล้ว
โอ้ยค้าง
แซลมอน
ปลาตัวใหญ่ โอ้โห อลังการ
แซลมอนอู้
นี่ครับ ปลาของผม ใหญ่มโหฬาร
เช็ค
Wow.
ว้าว
ว้าว
แล้วก็2ตัว หา2ตัวก่อน เวลาได้ผ่านไปนานแสนนานตกไปได้สักที ออกเฉย เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวโชว์ปลาให้ดูปลาตัวใหญ่เริ่มเติม
โอ้ตัวง้าง ง้าง ง้าง
คอยดูดิ
ก็ perfect ทนไม่ไหว
จานก็มีช่อง ช่อง YouTube เป็นของตัวเองเหมือนกันนะ ฝากไปติดตามหน่อย
ช่องอะไรเอ่ย
ผมต้องการนะครับ
อ้าวแย่แล้ว
เล่นได้หมดช่องจานเองเล่นได้หมด
ช่องเด่นได้หมดโอเคฝากกดติดตามเขาด้วยนะครับ อีกคนนึงอ่ะ ชื่อช่องอะไรเอ่ย
มา Atiwa Animator ฮะ ฝากไปติดตามด้วยคนติดตามน้อยมาก
โอเค ฝากด้วยฝากด้วยฮะ ตั้งตกปลาอยู่ อุ้ยได้ปลายังได้ปลาได้ปลาไหมได้ปลาไหม
ช่วงนี้ไม่ ค่อยได้
อึ๊บเอ้ยไม่ได้สักที
ลงคลิปสักหน่อยเพราะว่า ติดธุระ
ติดธุระด่วน
ผมไม่ติดอะไรทั้งนั้นเลยขี้เกียจ
ติดธุระด่วนใช่ไหม
ติดธุระการเรียนไงล่ะ
อืมการ
จานก็ต้อง
เออ
เรียน
เรียน
การเรียนที่ดี ต้องตั้งใจเรียน ฟังครูบาอาจารย์
เชื่อดิสักพักผมจะ
ครูบาช่วยหนูด้วย
ครูบาไม่ช่วยอะไรหรอก
อีก อีกซีกเดียวผมจะตก
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาละ เอาละเอาละ อ๋อ
อีกซีกเดียวผมจะตกแล้วเนี่ย
อ๋อ มันไม่ดึงกลับให้เฮโธ
สงสัย
แย่แล้ว
เล่นแบบแนวนี้
ดึงกลับก็คือปล่อยดึงกลับก็คือปล่อย
อะไร
เมื่อกี้มันจะได้แล้ว พลาดอีกแล้วอาจารย์
ดึงกลับก็คือปล่อย
เราโคตรแย่เลย
วิธีง่ายๆดึงกลับแล้วก็ปล่อย
อื อ ดึงกลับแล้วก็ปล่อย
วิธีทำให้มันดึงกลับก็คือปล่อย แต่ถ้าจะไปข้างหน้าคลิก
ฮะ มา ดึงกลับแล้วก็ปล่อย เอา
ถ้าจะดึงกลับใช่ไหมก็คือปล่อย จานบอกแค่นี้
ดึงกลับแล้วก็ปล่อย
เล่นยากว่ะ
ไม่ใช่ครับ จานบอกว่า ถ้าจะย้อนกลับให้คือปล่อยไงก็คือปล่อย
อ๋อย้อนกลับอ๋อโอเคโอเค อธิบายยาก
สีม่วง
อาจจะเข้าใจ
จาน ช่วงนี้จานตกภาษาไทย
เอาดิเอาดิเอาเอาอึ๊บอึ๊บ
เอา
เออได้แล้ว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  รอบนี้แหละรอบนี้แหละได้แล้ว นี่ได้แล้ว
ต้องเอาให้ได้ ตกจนจะเช้าแล้วยังไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย
เอ
เลเวล2แล้วก็ทำภารกิจ quest ตรงนี้ โอเค
ใช่แล้วไปเร็วมาก
โอ้กว่าจะทำได้นะเนี่ย
เน็ตจานช้า
<laughs> กว่าจะทำได้
มา มานี่มานี่ตามจานมา
อุ้ยอาจารย์บินได้เมื่อกี้
ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย
ไปไปไปแล้ว
<laughs>
เดมอนรู้สึกว่าอยู่คนเดียวเลย
ใช่ผม
นี่นี่
<laughs> มันยากใช่ไหมล่
คนนี้คือคนขา
น่าจะตก
ะ
ย
นี่อาจารย์ช่วยนะเนี่ย
มาขายเลย
คุณมีอะไรให้ช่วยไหม
กด E แล้วก็กดอันแรกเลย เอ้ยกดอันแรกเลย ถือปลาก่อนแล้วก็กดอันแรก
ถือปลาเอาปลาตัวนี้ไปเลยตัวใหญ่ เดี๋ยวแป๊บ
ขายเลย
นี่ครับ ปลาตัวใหญ่เบิ่มเทิม โอ้ ขายได้62บาท เยี่ยม
62โอ้ยน้อยมาก
<laughs> แล้วทำอะไรต่ออะ
ก็วนไปแบบนี้แหละก็ไปตกปลา มีเงินอยู่เท่าไหร่ล่ะ
อ๋อ
ติดไม้ติดมืออะ
562
ต้องให้ได้ต้องให้ได้
อ๋อจานลืมบอกไปมันมีเบ็ดหนึ่งที่ผู้เล่นใหม่ต้องควรซื้อ
ยากยากยาก
ไหนไหนไหน มันต้องตามอาจารย์ไปอีกแล้ว
นี่
ไปไป
อยู่ตรงนี้เองนี่เบ็ด300
อุ้ย
โอ้
เบ็ด300
แถบมันใหญ่ไงซื้อเลย
จะ cancel แล้วน่ะ
ซื้อแล้ว
แถบใหญ่มากวิธีเปลี่ยนเบ็ดกดเลขสองกดเลขสอง
โอเค กดเลขสอง เอาเว้ย เลขสองแล้วก็
ผมยังไม่ได้สัก
กดเลขสอง
ใส่ปุ๊บ ได้แล้ว
เรียบร้อยเปลี่ยนเบ็ดเรียบร้อย
นี่
นั่นแบะนั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละ
โอ้ย
โอเค มาละ
ลิ้น ลิ้น
นั่นแบะนั่นแบะ
ตกเบ็ดต่อ ได้เวลาตกเบ็ดก่อนมา
ยังไม่ได้สักตัวเลยน่ะ
พอดีว่าเราฝึกมาจากอาจารย์ทิวมา
มีหวังว่าจะได้แล้ว
ใช่แล้ว ถ้าได้เบ็ด 300นี่คือเบ็ดที่คุ้มที่สุดละ
อาจารย์ อาจารย์สปันกี้
เฮ้ย
อาจารย์สปันกี้
อาจจะคุ้มก็ได้นะ ได้ปลาตัวใหญ่ เออปลามาแล้ว
ไม่ ไม่แถบมันใหญ่ไงลองดูดี
อ๋อ <coughs> นี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
ๆที่แนะนำ
นี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่
ที่แนะนำเพราะว่าแถบมันใหญ่
ได้แล้ว
จบคลิปนี้
เฮ้ย ง่ายอยู่นะแถบใหญ่
ทีนึง
พอแถบใหญ่มันจะง่าย
ใช่แถบใหญ่มันง่าย
โอเค อือฮึ ใส่ตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ย
โอเค
โถ่
เอาแล้วปิดยังไง อ๋อ นี่ไง ปิดได้ละ
คนที่เห็นผมตกไม่ได้สักทีน่าจะบอกว่า ทำไมเล่นกากจังวะ
<laughs>
อาจารย์ไม่ได้ด่าเด็กลงนะ
เดมอนเดมอนเล่นยากสุดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่ผมหมายถึงคน หมายถึงคนที่ยืน
นี่เราเล่นแบบ
ใช่ผมหมายยืนอยู่ข้างๆเนี่ย
ในคอมนะ โอ้ มาอีกแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
คนข้างๆที่ไม่ใช่เจ้าตัวไม่ใช่ใครทั้งสิ้นเลยไอตัวสีดำๆอะ
รอบนี้คือชิวๆชิวๆเลย ได้แล้วปลาตัวหนึ่ง
ชิวๆเลย
ตกต่อ เฮ้ย เรารับ quest ยังวะ
น้องม่อนน้องม่อนมีเงินติดกระเป๋าอยู่เท่าไหร่อ่ะน้องม่อนมีเงินติดกระเป๋าอยู่เท่าไหร่
เอ้ยช่างมันช่างมัน
เงิน Robux อะเหรอ
ไม่ใช่ Robux เงินอะเงินในเกมอะ
เงินในเกมอ๋อ มัน ตรงที่มันเป็น C กับ S นะเหรอ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
ร้อย 400
400เอาไปซื้อเบ็ด300สิ
เออจริง
โอ้300
ง่ายเลยนะ
ดูซี่เป็ด300เป็ด300เป็ด
ไปขึ้นข้างบนอ่ะ มันจะมีอยู่
อ๋อ
ใช่ขึ้นไปข้างบน เบ็ด300
ปิดหน้านี้ปิดหน้านี้โอเค
แล้วก็ทำ quest ก่อน เพราะว่าเมื่อกี้มันลืมทำ quest ไป ปึ๊บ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 
ซื้อเบ็ด 300เบ็ด300เบ็ด300เบ็ด300
เดี๋ยวดูดิทำอะไรมั่ง อันนี้คืออะไร อ๋อ ไม่มีอะไรละ วนไปเรื่อย
เห็นผมเดินช้าๆไม่ต้องสงสัยหรอกมันแหลก
ก็คือ quest อันต่อไปใช่ไหมที่จานจะบอกก็คือ quest อันต่อไปให้เราขายปลาจนกว่าจะได้เงิน500
ๆโอ้ขายปลา ให้ได้เงิน500
ใช่
เอ้า เผลอกดอีกแล้วอะไรวะ เอ้า เหมือนกัน
หรืออยากไปตกที่ใหม่
เมื่อกี้ผมเจอทั้ง
เดี๋ยวจานพาไป
เดี๋ยวลองที่ตรงนี้ก่อน
โอเคได้เลย
เฮ้ยคุณใช่คนนี้ไหม ฉันต้อง
ไหน
หัวอยู่
ไม่อะ
ได้ปลาไหม
เดี๋ยว
ได้ปลา มาเลย อุ้ย เกือบไป เกือบไป อุ้ย
รอจานก่อนรอจานก่อน
ครับ
ดึงก่อน ดึงก่อน อึบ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 
ไหนน้อง ม่อนอยู่ไหนน้องม่อนอยู่ไหน
ได้แล้ว ได้ใบอะไรไม่รู้ <laughs> ไม่ได้ปลาแต่ได้
ม่อนนี่เบ็ด
ใบ
อะไร
อยู่นี่เบ็ดอยู่นี่ม่อน
สาหร่าย
อ๋อ
ม่อนอยู่นี่เบ็ดอยู่ตรงนี้กดซื้อได้เลย300นะต้องเป็น300
ไปเล็งเบ็ด900ซะด้วย
ไม่เบ็ด900ไม่ดีแนะนำเบ็ด300
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
แถบมันยาวดี
ยา
วิธีเปลี่ยนก็กดอันที่สองใส่ได้เลย
ต้องได้ปลาแล้วแหละ ต้องได้ปลาแล้ว อุ้ย ได้ปลาแฮะ 6.7 กิโล แล้วก็ได้ปลา อุ้ย ฝนตกด้วย เฮ้ย
อู้ วันนี้มีโอกาสจะออกใช้หนี้
ใช้นี่ เอาดึงกลับมาอีกแล้ว
เอาละ
เดี๋ยวลองขายปลาดูดีกว่า
ผมต้อง ขายปลาเหมือนอาชีพเหมือนอาชีพที่บ้านผมแต่ก่อนเลย
เอาปลาตัวใหญ่
ขายอะไร
เอาครับคุณ
วันนี้ชาร์จไวอ่ะ perfect ด้วย เช็คเช็ค
เอาสาหร่ายด้วยไหม
เช็ค
<laughs> ขายสาหร่าย
ถ้ากดอันที่สองก็คือจะขายทั้งหมดเลย
อ๋อ
ขายหมดตัวเลยอันที่
เพราะว่าอยู่ทำไมเพื่อนชอบ
นี่ขายหมดแล้ว แต่มีตัง430
มาจานจะพาไปพื้นที่ที่จานตกปลาบ่อยที่สุด มาขึ้นเรือเลยขึ้นเรือเลย
เอ้า อาจารย์ขึ้นเรือแล้ว ไม่ทันไร นี่อาจารย์
เหี้ย
ลูกศิษย์นั่งสบายใจแล้วเนี่ย
ม่อน
อะไร
ม่อนขึ้นเรือเร็ว
ตาย อย่าเพิ่งขับอย่าเพิ่งขับอย่าเพิ่งขับ
นั่งเลยนั่งเลย
โอเคได้แล้ว เกือบ
นั่งอย่างสบายใจ
ตกเรือแล้ว ไม่ใช่เรือดิเรือ
แล้วพาไปไหนเนี่ย
ถอยหลัง
โอ
มีการ
เราจะพาไป
เบ็ดแทงหน้าตัวเอง
ขี่แบบถอยหลังได้ด้วยเหรอเนี่ย
เกาะ ได้มันได้อยู่แล้ว
แล้วเบ็ดแทงหน้าตัวเอง
จานฝึกมาตั้งแต่เด็ก จานฝึกมาตั้งแต่เด็กยันโต
โอ้โหยังโต อายุเท่าไหนแล้วเนี่ย
13
<laughs> ลุยโลด โอเค ถึงแล้วสินะ งั้นไปไหนต่อ
ตามมาตามมา
อืม
มีอะไร ไม่เข้าใจคำว่าคนกำลังอัดคลิปเหรอ คลิปอ๋อ
อ๋อ
นี่แหละพื้นที่ที่ตกดีที่สุดตรงนี้แหละ
โอ้ <laughs> พื้นที่ส่วนตัว เดี๋ยวมีคนพูดภาษาอังกฤษด้วย ว้าว
ว้าว
ต้องว้าวด้วยใช่ไหมเนี่ย
Let's go กัน ลองตกดูปลาในเนี้ย
เอ้า
ราคาแค่
เอ้ยมันบัง
100กว่าบาท
โอ้ยได้ปลาด้วย ปลาโคตรใหญ่เลย แมดแอดเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปลาไหลปลาไหลมาลุ้นกัน
ได้แล้ว
ลุ้นมาลุ้น
ได้หญ้าอะโถ
โอ้ยได้กล่องใส่เหยื่อโอ้ย ก็ดีอยู่
แต่เราได้หญ้า หญ้าไอ้ไม่ใช่หญ้าเลยไอ้ สละสาหร่ายหรือเปล่า สาหร่าย
ก็แค่ ซี ซี ซีกาเซ็ตก็ สาหร่ายทะเลนั่นแหละปลาที่
อืม
ขายได้แพงมาก
โอ้ เฮ้ย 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 เราได้แล้วเหรอ นี่ ได้ปลาตัวนี้
ว้าว
โคตรเท่ โชว์เลย <laughs> โชว์เลย ได้ปลาตัวนี้
รอก่อนรอจานก่อน อู้ยอุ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 ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลา อะไรนั่น
ระดับมิติกเป็นปลา ระดับพิเศษ
อุ้ย
นี
อุ้ย
่ เห็นไหมบอกแล้วให้รอจาน
ปลา มันคือปลาอะไรก่อน <laughs> แต่ของเราได้อะไรเนี่ย โอโน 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 นี่ได้อะไรไม่รู้ ได้กล่องปลา เยี่ยมจริง
ลองกดที่กล่องสิกดที่กล่องจะได้เหยื่อ
ๆอืมได้เหยื่อ
มีคนได้ฟอสซิลอ่ะ
อืม เฮ้ยทำไมตรงนี้ได้ปลาเยอะจัง แบบ ปลา
ปลามันจะสุ่มในนี้
มันหลากหลายอะ เนี่ยมีตัวใหญ่ก็มี อุ๊ยได้แล้ว แต่รอบนี้ได้ปลาตัวเล็ก
แล้วแต่คนว่า เดี๋ยวก็ได้
ได้แล้วแต่ย่าโห
ช่วงเวลา ตัง
เลเวล5แล้ว เย
มาแล้ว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 
้
เอ
ต้องจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะ
บายบุย
ปึ้ง